นี่คือการฟื้นดิน คลุมดินด้วยฟาง สิ่งที่เราจะได้ก็คืออาหารที่ได้จากธรรมชาติเนาะ เห็ดดอกใหญ่มาก เห็ดเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้นเพื่อน เกิดขึ้นเองจากที่เราได้คลุมฟางหมักฟางไว้ให้กับดิน เพื่อนๆดูว่าดอกใหญ่มาก เบ้อเร่อเบ้อร่า ใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปแชร์ว่าเรามีวิธีที่ปรับปรุงสภาพพื้นดินอย่างไร ที่จะทำให้ดินมีความสมบูรณ์ และเมื่อดินสมบูรณ์แล้ว สิ่งที่เราได้ก็คืออาหารที่มาจากที่ดินเลี้ยงเรา สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เราพาเพื่อนลงสวน แล้วก็เราจะพาเพื่อนมาทำแปลงปลูก ทำแปลงปลูก เตรียมแปลงที่จะไปปลูกพืชผักในช่วงฤดูต่อไป ซึ่งเราได้แปลงนี้เราได้ปลูกมะเขือเทศเนาะ นี่ก็ทำการรื้อเนาะ รื้อต้นมะเขือเทศออกไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งต้นที่ว่าโตช้า ตอนนี้ออกลูกแล้วนะ อยู่ข้างหน้าเพื่อน แต่วันนี้เราจะใช้สิ่งนี้เพื่อมาเป็นอาหารของดิน นี่เป็นเปลือกถั่วเนาะ เปลือกถั่วเนี่ยเพื่อนๆเนาะ ใครที่มีเปลือกถั่วที่เราได้ทานแล้วนะ แบบนี้นะ เนี่ย เราก็ไม่ต้องนำไปเผาไปทิ้งนะ เพราะสิ่งนี้จะเป็นปุ๋ยนะ จะเป็นปุ๋ยเป็นอาหารพืชอย่างดีนะคะ เปลือกถั่วนะ ในเปลือกถั่วเนี่ยจะมีสารอาหารไนโตรเจนนะ แล้วก็ทั้งเป็นอาหารของดินและพืชอย่างดีนะคะ ในเปลือกถั่วนี่จะมีทั้งไนโตรเจนนะ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะ ที่จะเป็นอาหารของพืช แต่ตอนนี้เราจะใช้เปลือกถั่วในการโรยลงไปในแปลงนี้นะคะ ในแปลงนี้เพื่อเป็นอาหารของดินนะ เมื่อเขาย่อยสลายแล้วนะคะ ก็จะทำให้ดินมีธาตุสารอินทรีย์มากขึ้น พอเราได้ช่วงเวลาที่จะเพาะปลูกนะคะ เราก็จะได้ดินที่มีความสมบูรณ์ ซึ่งในแปลงนี้เราใช้ฟางนะ เราใช้ฟางในการหมักดินไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เปลือกถั่ว เราจะโรย ใช้เปลือกถั่วเนี่ยโรยลงไปในดิน ใครที่มีกระถางนะเพื่อนๆเป็นกระถาง ก็เอากระถาง โรยเอาใส่ลงไปในกระถางปลูกเลย นะใช้เป็น รองก้นหลุมกระถางก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยใส่ลงไป พอ นานวันเขาก็จะย่อยสลาย กลายเป็นอาหารของดิน ไม่จะเป็นวัชพืชนะที่อยู่ในแปลงดิน เราก็ เอากลบนะ ถอนออกมาแล้วเราก็กลบลงไปในแปลงดินนะ เราจะปล่อยเอาไว้แบบนี้นะแล้วเดี๋ยวเรารดราดด้วยน้ำหมักนะเราก็มีน้ำหมัก เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำหมักนี่เป็นน้ำหมักกากกาแฟ นะคะนี่ ที่เราหมักกับ ผลไม้เนาะใบสะเดา เศษอาหารสดที่เราเหลือ เราก็มาหมักกับกากกาแฟนะแล้วเราก็จะนำน้ำหมักนี้ ลดราดลงไป เพื่อทำการ ย่อยสลายนะเพราะในน้ำหมักเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ก็จะย่อยสลายพวกเปลือกถั่วนะวัชพืชฟางที่อยู่ในดิน นะกลายเป็น ธาตุอินทรีย์ที่อยู่ในดินเพื่อทำให้ดินมีความร่วนซุยเราจะใช้จุลินทรีย์จากกากกาแฟ นะจากน้ำหมักของกากกาแฟ เพื่อมาย่อยสลายธาตุอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในแปลงนี้นะคะนี่คือการ ฟื้นดินนะการฟื้นดินและปรุงดินก่อนที่เราจะปลูก ในช่วงฤดูต่อไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ไม่มีน้ำหมักกากกาแฟก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆค่ะใช้ เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์หรือ เราจะทำ น้ำหมัก ปลานะ ก็ใช้ได้นะเนี่ย เราก็ใช้ตัวนี้ช่วยย่อย นะคะใช้น้ำหมัก ตัวนี้ช่วยย่อย แล้วก็วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมา เก็บขึ้นช่ายด้วยนะคะ เพื่อจะนำไปปรุงอาหารนะคะ นี่คือต้นขึ้นช่ายที่เราปลูกเอาไว้นะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะทำการ ตัด นี่ ตัดประมาณนี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ตัดเหลือประมาณนี้แล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ส่วนนี้เราก็นำไป ปรุงอาหาร นี่คือ การปลูกแบบว่า กิน ได้ตลอดปีเนาะนี่ ปลูกครั้งเดียว นะ เราก็เก็บกินได้ตลอด นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไป ปลูกใหม่ นะ ตัดเพื่อให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ ปลูกครั้งเดียว เก็บกินได้ตลอดเลยนะคะ ยอดสวยๆงามๆเลย เมื่อคืน ฝนตกเนาะที่บ้านสวน ก็ทำให้อากาศ ชุ่มชื้นดี ต้นนี้เบ้อเร่อเลยเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยเพื่อนๆนี่ ผักเราปลูกกินเอง เก็บกินได้ตลอดปี นะ จากเศษวัชพืชและเปลือกถั่ว เดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายนะเพื่อนๆย่อยสลายกลายเป็น อินทรีย์วัตถุที่อยู่ในแปลงนี้เราก็ จะมาทำการพรวนดินนะ เราก็จะทำการพรวนดินแล้วก็ปลูก ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ก็อีกต้นหนึ่งเนาะเพื่อนๆนี่ ปลูกผักฤดูร้อน นะ เราก็ ต้องอย่าให้พืชขาดน้ำนะเพื่อนๆ กล้องเราก็จะพุบพับพุบพับ นะ หรือเราจะทำวิธีขยายก็ได้นะเพื่อนๆนะ เก็บมาแล้ว เห็นไหมคะ ผักของเรา เขียวสดงดงาม น่าทาน หรือจะเป็นต้นหอมเนาะเพื่อนๆเนี่ยต้นหอม เราก็ จะใช้วิธีที่เรา ต้องการเก็บกินได้ตลอด นะ เราก็ตัด ประมาณนี้ ตัดให้เหลือ ต้นตอไว้ เราก็เก็บกินได้เรื่อยๆนะคะ ต้นไหนไม่สมบูรณ์เราก็ออก อันนี้ลงหัวแล้ว เป็นหัวแล้ว เราจะปลูกต่อก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ย เอาหัวนำไปปลูกต่ออีกก็ได้ จิ้มลงไปเลยเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมา เราจะปล่อยให้เขา โตขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้เราเองก็มาแชร์เพื่อนๆด้วยการ เตรียมดินเนาะ ปรุงดินด้วย เปลือกถั่ว นะเพื่อจะ ทำการ ปรุงแปลงดินนะ เพื่อที่จะใช้เป็นแปลงปลูก ในฤดูถัดไป นะ และ การเก็บพืชผัก พืชผักที่เราปลูกสวนครัวปลูก ครั้งเดียวแล้วเก็บกินได้ตลอดนะคะ เราก็มาแชร์ด้วยสาระที่เล็กๆน้อยๆประสบการณ์ที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเรานะที่เราปลูกพืชผักกินเองนะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้เราเอง เราก็หวังว่าเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมแล้วจะได้สาระได้ประโยชน์ กับ เรา Sirirat Organic Garden นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เราปลูกหอม ปลูกครั้งเดียวเราก็เก็บกิน ได้ตลอดนะเพื่อนๆเนาะนี่ วันนี้สิ่งที่เราเก็บ จากพืชผักสวนครัวของเรา ดู ขึ้นช่ายเรางามมาก แล้วก็ปลูกวิธีปลูกเราก็ง่ายๆ และนี่คือขึ้นช่ายที่เรา จะนำมาปลูก ในแปลง เราตัดต้นเดิมของเขาไปทาน นะเอายอดไป ปรุงอาหารแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีต้นที่เหลืออยู่ เราก็ตัด รากออก รากเดิมของเขาตัดออกไปเลย ตัดออกไปแล้วก็แยก ต้นออกมา แยกออกมาทีละต้นเนาะเพื่อนๆนี่ นี่ก็ได้หนึ่งต้น นะ เป็นวิธีที่ เราปลูกแบบ ไม่ต้องใช้เมล็ดพันธุ์เพาะกล้านะเพื่อนๆ เราใช้การปักชำแบบนี้เลย ก็ขยายต่อได้เช่นเดียวกันนะ นี่เห็นไหมคะ นี่เราได้มาเยอะแยะเลยดูนะเพื่อนๆ เท่านี้เราก็ได้4ต้นแล้วเห็นไหมคะ 4-5 ต้น เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปถัดไปที่เราจะมาพาเพื่อนๆปลูกขึ้นช่าย